พาชมนะครับบรรยากาศนะครับการซ้อมเรือนะครับของ ทีมงานนะครับ บ้านโนนแคนหมู่สิบเก้านะครับจึงจะ ทำการแข่งขันครับเจอกับหมู่สิบห้านะครับบ้านโนนสนามนะครับนี่ครับ ครับเป็นการลงซ้อมนะครับ หลังจากการ แข่งขันได้เลื่อนออกมานะครับ ชาวบ้านก็มาซ้อมตามปกตินะครับนี่คือการซ้อมบุง พายนะครับของ โนนแคนหมู่สิบเก้านะครับ
โอ้ยมึงขาที่กูข้างที่หลงมึงขากูนั่น
ฝีพายนะครับที่จะลงแข่งนะครับ ซึ่งจะเจอกับทีมบ้านโนนสนามหมู่สิบห้านะครับ บ้านพี่เมืองน้อนครับโคจรมาเจอกันในรอบแรกนะครับ นี่ครับ นำทีมโดยนะผู้ช่วย ตายนะครับ อานนท์ นี่ครับเป็น หัดออกตัวเฉยๆนะครับ
ไล่ไล่ไปเตี้ยไล่ขวาไล่ซ้ายไปเตี้ยไล่เพิ่น ซ้ายจอหน้าขวาซ้ายขวาไปบาด เออแห้งซ้ายเดียวผู้ซอยเพื่อเพื่อมาทางผู้ซอยไว้ หัวสู่ซ้ายมาได้ บักนายุดแล้วเดี๋ยวไปตา
นี่เป็นทีมหญิงนะครับของ บ้านโนนแคนหมู่สิบเก้านะครับ
ไปคุ้มหัว
ซึ่งจะเจอกับ บ้านโนนแก้งนะครับเจ้าถิ่นนะครับ
คุ้มหัวเนี่ยมิด
นี่ครับ ก็มี
มิดคุ้มหัวไอ้เพิ่นเนี่ยไป
ผู้ชายนะครับลง ช่วยฝึกซ้อมนะครับ เพื่อ
เบิ่งน้ำหนักน้ำเด้อเบิ่งน้ำหนักน้ำเด้ เฮ็ด เบิ่งน้ำหนักน้ำเด้ อ่าถ้ามิดมิดนั่งหนา ขึ้นหัวให้
ดองคือบ่ลง
เออ
เอาเราไปพังหัวออกทุก
หักหัวออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคารพเรือก่อน
โมสนได้ใหญ่
นับหนึ่งถึงสามเด้อเคารพเรือหนึ่งสองสาม
เอาเอาเอาดีกว่า
ไป
เดี๋ยวพ้นเด้อเอากลับมาดิ เอาไปเพื่อกันไหวเพื่อเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
ป้าอย่าเพิ่งพายป้ากวักก่อนป้ากวักน้ำกับเรือก่อน
พวกน้ำเขาหาเจ้าของ
กวักทั้งคุณละกวักทั้งคุณละมาหาเจ้าเออ บ่ต้องพ่อพาย
หัวเอียงเข้ามาหาเรือ
กวักน้ำมาหาเรือก่อน
ลมมา ลมมาลมมาลมมาแห้งๆเออลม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 
ออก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 วิทย์อยู่บ่
บ่จะกวางมันทั้งคุณตัวนั้นเมื่อหางกวางพี่กวางพี่ซะก่อน
วิดวิดวิด
กวางเอาหางเหือออกก่อนโอเค
พวกเขาหาเรือไม่ชม พวกเขาตักหาเรือเออตักเขาหาเรือเลย
โอเคทั้งนั้นละ ไปหลอดดื้อ
ต่อไปได้เจ้าพญาเขาสิมาแล้วพุ่น
เขาสิมาแล้วคุณเลือดด่วนคุณนะ เออเพิ่นเจ้าทั้งสัน แต่สปีดทั้งสัน
ครับทีมงานนะครับ ฝีพายนะครับของบ้าน โนนแคนหมู่สิบเก้าครับนี่ครับนำทีมโดยผู้ช่วยตายนะครับ นี่ครับที่จะเจอกับหมู่สิบห้า ทำการแข่งขันนะครับ จากเลื่อนมาจากวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบก็จะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับสามวันเหมือนเดิมนะครับ โปรแกรมเดิมครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ ครับทำการแข่งขันแน่นอนครับที่ห้วยใหญ่นะครับ ห้วยใหญ่บ้านโนนแก้นะครับ นี่ครับ
อันนั้นเปล่ากินเนี่ยใส่ขวดหน่อย
เปลี่ยนคนไปอ่ะ
ก็เปลี่ยนเอา ทางหัวบุญเอาใจไปไพ่ครับเอาทางหัว หน้าสาย
เอียงเนาะ
ได้ถนัดเพิ่นได้ถนัดทางนี้แล้วเพิ่นก็สิอยู่นี่เลย
มันเป็นขึ้นน่ะ ไปตะได้บ่มึงกระทายไปตะได้อยู่บ่
เบรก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 
ตามหมู่กันเดี๋ยวให้เพิ่นไปผู้เดียวเพิ่น
เออ หนังสูงอะไรลูกพี่เดี๋ยวดีนะลูกพี่แล้วหนังสูงกันเด้อ
เอาลำหน่อยที่ละบานนี้ผมไปเอาลำหน่อยพ่ายเจ็ดคนบานนี้ที่นี่
ได้บ่
ที่นี่พ่ายเจ็ดคนบานนี้
บ่มือขาดได้บ่
ยาวแห้งเด้อลูกพี่
เสื้อแตกไม่ใช่สี
โอ้
มันมา
ย
ยินบ่เมซี่มันเรือแตกเมื่อยได้หัวเรือแตกญาติหลายกว่าได้เดี๋ยวนี้ว่าอู้อยู่ว่า
ปานกินเหล้าสามแก้วพุ่นน้อ
อาจารย์ก็ใส่เสื้อท่านเลยเนาะ เจ้าพญา หมอนเอ้ยไผนี่
ตามตามคนสูงสูง